เกิดอะไร ขึ้นกับเด็ก
เอาคือยาย
นี่ เด็กน้อยนี่ทำอะไรเด็กน้อยเนี่ย
ไอ้บ้า
โอ้นี่กำลังกินอะไรนะ
ฮาโลโลยาวสอง
ฮัลโหล
โอ้เนี่ยยาสองเม็ดเลยเหรอ
เมตร
เด็กหญิง
เล่นละพาพร
มุก เด็กหญิง
ข้าวหอม
ต้นหอม
ข้าวหอม
ข้าวหอม
อะไรนะ
ข้าวหอม
ข้าวหอม
น้ำหอมไม่ใช่ต้นหอมนะ
ข้าว
ข้าวหอมเหรอ โอ้ทำไมกินแบบแปลกพิสดารอย่างนี้เลยตัวเล็ก อร่อยไหม
อร่อย
นี่มันมันเป็นอะไรนะปลาหมึกอะรสชาตินี่เลยโอ้
ฮัลโหล
ไม่อยากดูหรอก ดูที่เด็กก็กินยาวเหยียดเลย
ต้องซื้อเซเว่นสิบห้าบาท
อืม นี่ทำอะไรกันเนี่ยดูสิเด็กๆห่างเด็กกินระยะทิ้งระยะห่างนะระยะห่างไกลกันสองเมตรนะ <laughs> อันนี้ เว้นระยะห่าง
ตัดครึ่ง
<laughs> ตัดครึ่งเหรอเอ้ย
ตัดครึ่ง
เอาอะไรตัดครึ่งอ่ะ
นี่
ดึงออกก็ได้ดึงก็ขาดไปเลย
ไม่ดึงไม่ดึง ขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวลุงให้ดูเดี๋ยวลุงให้ดู ให้จบนิยายก่อนดิ อืมนี่ ระวังโรคติดโควิดนะ
พูดถึงหรอก
รู้ว่าหน้าห่างสองเมตร
รู้จักโควิดไหม
รู้จักป้องกันแม้
มันคืออะไร
โควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้ามันทำอะไรติดทางไหนอ่ะ
ติดลุงนั่นแหละ
เฮ้ย ได้ว่า โอ้ย เสียงเจี้ยวเจี้ยวตัวตอนเช้าตอนเย็นนี่เนี่ย ต้นหอม เอ้ยมาดึงขาดแล้วไปแล้วไอ้ตัวกระครึ่งแล้วเนี่ยไป
อ๋อมันคือมันคือ
เอ้ย อยู่ปอไหนต้นหอม
เอาสองเขาหนึ่ง
อ๋อหนึ่งครับสอง
ปอสอง
อ้าว
หนึ่งครับสอง
ปออะไร
จะสองมั้ง
บ้านหนึ่งครับสอง
ปอหนึ่งทับสองเราปอสามเหรอ
บ้านสามครับสอง
อืมทำไมไม่ไปทับหนึ่งเลยจะห้องจะได้อยู่ห้องเข่งเลย เออ นะ
พี่ว่าพี่มาเรียนห้องครูอ้อนป่ะ
อืม
เปิดให้หน่อย
โอ้โหไม่ธรรมดานะเด็กๆเนี่ย